สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาผักมาให้ดู บ่ได้ทำวิดีโอบ่อยๆ นานๆทำทีหนึ่งบ่ค่อยเอ่อจักยุ่งอะไรบุ <laughs> ไม่กลัว กลัวพี่น้องเบื่อได้แหละจักที่ถ่ายอะไรเนาะ อันนี้เป็นป่าบัวหิมะฉันเด้อนี่กำลังสวดขึ้นสวดขึ้นกำลังงามนี่ บัวหิมะตรงนี้ฉันปลูกไว้ฉันบ่ได้ปูอัน ปูไอ้ผ้ากันหญ้ามันก็เลยอันต้องมาค่อยเอาหญ้าออกให้เขา ทีนี้บางทีมันก็มีต้นผักขมน่ะ ฉันก็บ่ค่อยอยากกันเอาออก ฉันก็เด็ดกินไปนำก็เลยอย่างนี้แหละ เอาออกแต่เป็นบางอย่าง เป็นบางอย่างนี่อย่างงี้ดึงออกนี่ว่าขมก็เอาไว้ เพราะว่ามันกินได้ มีหอต้นยาสูบ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ปลูกยาสูบเนาะ ต้นมันแก่เป็นดอกแล้วมันก็หล่น อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของอันบัวหิมะที่ปลูกในอันผ้ากันหญ้า คือฉันเพาะไว้หลายไง ฉันปลูกบ่หมด ฉันบ่มีหม้องปลูก อันนี้คือเอ่อฟักทองฉันงามพี่น้องเอ้ยสวดจะโกจะโกอยู่ดูยอดมันดู ดู ดู ติดหน่อยก็หลายเด้ติดหน่อยก็หลายกำลังงามเลยกำลังยีแตกยอดนี่กำลังยีแตกหน่วยน้อยๆก็เต็มอยู่นี่คอยดูเด้อนี่เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นเด้อเป็นพันธุ์หน่วยน้อยแต่ว่าแก่ไวนี่เคยปลูกกันฟักทองไทยแล้วแก่บ่ทันมันหนาวก่อน อันเนี้ยแก่ทันฉันเลยฉันเลยจีเน้นปลูกแต่พันธุ์นี้เพราะว่ามันทันก่อนหน้าหนาวจิมามันก็แก่ให้ฉันไหมกระเจี๊ยบนี่บ่เข้าท่าดอกนี่กระแดงอยู่นี่ฉันก็เลยเอาแนวอื่นมาปลูกผสมซะก็เลยเอากุเชียดมาปลูกนี่กุเชียดกุเชียดพันธุ์กลมมันแหมอือหน่อยนี่เป็นเหลืองๆเหลืองๆเอาออกจ้าเดี๋ยวมันแย่งอาหารเฉยๆมันเป็นหน่วยดกหลายเบียดกันหลายมันก็เลยมีลูกที่บ่สมบูรณ์ดูนี่อันนี้ก็จะได้เก็บซะดอกนี่พอเก็บแล้วเด้เนาะอันนี้คือส่วนหนึ่งไปไปขุดเจอไปไปเจอเบี้ยมะละกออยู่ในสวนก็เลยขุดมาปลูกดูดอกบ่ได้กินดอกเพราะว่ามันสายแล้วแต่ว่าปลูกไว้ไปงั้นแหละอันนี้แตงกวาฉันเด้อนี่แตงกวาอันนี้เป็นบวบบวบเหลี่ยมนี่ก็บวบนี่ถั่วผู้ถั่วผู้กำลังเริ่มจีพันหลักใหญ่ไว้ๆเด้อ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักไอ เขาเรียกก็นี่เขาเรียก sprouts เป็นคือคือขะแนงคะน้าแหละ ดอกไม้ฉัน ดอกทานตะวันเป็นพุ่ม นี่ถั่วฝักยาวฉันดู ดูถั่วฝักยาวฉันกำลังพันหลักขึ้นนี่ คืออยู่เด้ ตำลึงก็กำลังแตก มะเขือ มะเขือปลูกกัน ใส่กระถางไว้มั่ง ลงดินมั่ง ปลูกกัน บ่หลายคือปีกายดอก งามอยู่ นี่ นี่ถั่วฝักยาวกำลังพันหลักนี่ นี่ นี่สิ่งที่คิดเอาไว้คือให้เขาพันหลักมาสองฝั่งนี่ พันหลักมาหากันเราจะได้เป็นหน่วยหอยระยะว่าซั่น คอยดูว่าจะเป็นอย่างที่คิดไหม นี่ หอมหอม หอยแมงลัก งามคัก นี่ก็มะเขือสองแถว ปลูกไว้สองแถว ส่วนถั่วลันเตาพี่น้องเอ้ยหลายคัก นี่ ห้อยระยะอยู่นี่ เก็บทุกวัน เก็บทุกวัน นี่จะได้เก็บอีกละ ยิ่งเก็บก็ยิ่งตะดกเด้ นี่ก็คือกันนี่ ฉันให้เขาสองฝั่งขึ้นมา มาชนข้างบนนี่ เอาตะข่ายมาใส่ไว้นี่ ก็จะกินบ่ทันคือกันแหละ นี่ก็อีกอันกระถางหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขืออีกคือกัน กำลังงามกำลังสวดขึ้น อันนี้ก็เป็นถั่ว ถั่วอัน ถั่วแขกแหละ แต่ว่าเป็นพันธุ์สีขาว กำลังออกดอก ผักฝรั่ง ก็พริก พริกก็งามงามดูแตกอยู่ นี่ คืออยู่ นี่ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ปลูกปนไว้กับฟักทอง นี่ฟักทองอยู่ข้างล่างเด้อ ฟักทองก็กำลังงามๆคือกัน ฟักทองนี่ปลูกไว้สองฝั่งเลยทั้งทั้งฝั่งนู้นท้ายสวน กับตรงนี้ เพราะว่าฉันเป็นคนชอบกินฟักทอง ชอบกินทั้งยอดทั้งหน่วยมัน ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว นั่นแหละ ส่วนในตู้ก็ นี่องุ่นหอยระยะอยู่นี่ข้างในนี่ คืออยู่ ข้างในตู้เนี่ยอันอันนั้นมะเขือพวงเนี่ย มะเขือพวง อันนี้ก็มะเขือ ในกระถาง จำบ่ได้หรอจักมะเขือพันธุ์อะไรบุ ปลูกปนกัน งามเนาะใบเบลออยู่นี่ นี่แตกออก ดอกกำลังมา ดอกกำลังมานี่ อุ้ย สะออนสะออน อันนี้ก็ที่แรกก็นึกว่าแตะถั่วนั่ง ก็เลยเอามาใส่กระถางไปไปมาๆเอาถั่วนั่งคือยังมามี เครือยาวๆขึ้นก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ ก็เลยเป็นถั่วข้าง ซ้ำ พริกจ้า มะระ มะระนี่ลูกหลา ที่ท่านหมูบ่บุนี่บ่ฟ้าวเด้อ เดี๋ยวดูในตู้จักนิดเด้อ ผักขี้หูดฉันดึงทิ้งมานู่น กินบ่ทันหลายคักหลาย เก็บที่หนึ่งสี่ห้ากิโลเก็บ เหนื่อยกินบ่ทันนี่ก็กินบ่ทันนี่ปล่อยให้แกทิ้งอยู่นี่ โอ้ยดู ใครจะกินทันเนาะคนเดียว ฉันเก็บมาหลายๆกิโลฉันก็เอาไปแจก ทั้งแจกทั้งยัดเยียดผลละวะ ที่ดินตรงนี้ฉันก็ ฉันว่าที่ทางยาแล้วฉันที่ที่ปลูกคะน้าอีก เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนนี่เป็นคะน้าฉันก็เด็ดไปกินนี่กำลังที่แตกออกมาใหม่นี่นี่แตกออกมาใหม่เลยนี่นี่ ก็จะได้กินอีกแล้วนี่ แต่ว่าฉันจะทางปลูกใหม่อยู่ ดูว่ากินบ่ทัน โอ้ย สะอ่อน แรงคักเนเธอร์แลนด์ปีนี่ฝนบ่ตกเป็นเดือนแล้วเมื่อคืนเขาแต่ตกตกบ่กี่เม็ด นี่ก็ในกระถางงามงาม สะอ่อน รุ่นอยู่นี่ ผักขมก็หลายหลายสะดอก ผักแพรวก็กำลังงาม ผักแพรวก็กำลังงาม ดูผักขมฉันดู นี่มะเขือพวงมะเขือพวงมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละตอนเอามาจากปีที่แล้ว ที่จริงแล้วปลูกไว้สามปีแหละฉันก็ตอนกิ่งไว้ทุกปีทุกปีบ่ทันได้เคยกินจักทีดอกปีนี้ก็เลยเอามาปลูกไว้ในตู้ที่ได้กินบ่บ่นี่ ก็ ว่ามันดอกซะนี่นี่ ปลูกกันบ่นี่คือจีดอกซะละบ้าคือปีนี้จีได้กินปีแรก ดู ต้นอันมะตูมแขกฉัน โหระพาก็อย่างงามเลยโอ้เนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ดดอก ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ เต็มอยู่กินกับบ่ทัน มะตูมแขก ก็งาม พริกก็งามสะอ่อน มีแต่แนวงามๆ กัญชาก็งามทำอะไรที่นี่ ปลูกไว้สองต้น ยังเหม็นเลย ปลูกไว้แล้วก็หนาวตายทิ้งบ่ได้ใช้ประโยชน์ดอกเพราะว่าจักสิเอาไปทำอะไร ที่เอาไปใส่ต้มไก่ก็กลัวเมา นี่แหละ เอามาให้ดูส่ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวฉันจะเก็บผักก่อนเด้อ หาเล่มก่อนว่าจะได้อะไรสักเท่าไรฉันจะไปเล่มนั่นแหละถั่วลันเตานั่นแหละ แค่นี้แหละเด้อเดี๋ยววันหน้าจะมาให้ดูใหม่ขอบคุณเด้อที่มารับชม สวนรกๆของฉัน โอ้นั่นดูไปดูมาก็เห็นเบี้ยละกออยู่ฉันเคยเอาอันเม็ดมันมา ทิ้งไว้น่ะ แล้วก็ขุดไปขุดมาเขี่ยไปเขี่ยมาเม็ดมันก็กระจายไปทั่วดูดู เบี้ยละกออยู่ เดี๋ยวปีหน้าจะลองปลูกมะละกอดูจริงจังดู โอเคแค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า